นิทานเรื่อง Inside Out สอง มหัศจรรย์อารมณ์อลเวงสอง เรื่องราวเริ่มต้นในศูนย์บัญชาการที่ควบคุมจิตใจของไรลี่วัย สิบสาม ปี สุขสันต์ภูมิใจในความสำเร็จของระบบที่สมบูรณ์แบบ พวกเขาทั้งห้า สุขสันต์ เศร้าซึม โกรธา กลัวเกรง รังเกียจ ได้เรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกันและสร้างแก่นความรู้สึกตัวตนที่มั่นคง ไรลี่กำลังมีความสุขกับการเล่นฮอกกี้น้ำแข็ง และเตรียมตัวไปเข้าค่ายฝึกซ้อมสามวันกับเพื่อนรัก บรีและเกรซ สุขสันต์ได้ติดตั้งระบบยิงความทรงจำที่ไม่ดี ซึ่งจะส่งความทรงจำที่ทำให้ไรลี่ไม่สบายใจไปยังหลังของจิตใจ เพื่อให้แก่นความรู้สึกตัวตนคงมีแต่สิ่งดีๆ สัญญาณเตือนสีส้มที่เขียนว่า วัยรุ่น กระพริบอย่างบ้าคลั่ง ทีมงานก่อสร้างขนาดใหญ่เข้ามายึดพื้นที่และทำการปรับปรุงศูนย์บัญชาการอย่างรวดเร็ว เสียงเครื่องจักรดังลั่น อารมณ์ทั้งห้าพยายามรับมือกับความสับสนวุ่นวายนี้ แต่แผนควบคุมใหม่ที่ใหญ่โตและมีปุ่มเยอะกว่าเดิมก็ทำให้พวกเขาควบคุมไรลี่ได้ยากขึ้น ในขณะที่ทุกคนกำลังงงงวย อารมณ์ใหม่สี่ตัวก็ก้าวเข้ามา วิตกกังวล อิจฉา เบื่อหน่าย และเขินอาย วิตกกังวล หรือสีส้ม อธิบายอย่างกระตือรือร้นว่าเธอมาเพื่อช่วยไรลี่ให้ปลอดภัยจากความล้มเหลวในอนาคต อิจฉา หรือสีเขียวเธอคอย เริ่มชี้ให้สุขสันต์เห็นว่าไรลี่ควรมีสิ่งต่างๆที่วาเลนติน่า นักฮอกกี้รุ่นพี่ มี เบื่อหน่าย หรือสีม่วงชมพู นั่งเหยียดยาวบนโซฟา และใช้โทรศัพท์ในจิตใจ พูดด้วยน้ำเสียงเฉื่อยชาว่า ไรลี่จะทำอะไรก็ช่างเถอะ เมื่อไรลี่รู้ว่าเพื่อนรักจะไปโรงเรียนอื่น วิตกกังวลก็ฉวยโอกาสเข้าควบคุมอย่างสมบูรณ์ เธอประกาศว่าไรลี่คนเดิมจะต้องหายไป และเริ่มแผนการสร้าง แก่นความรู้สึกตัวตนใหม่ ที่จะทำให้ไรลี่เป็นที่รักของกลุ่มคน เจ๋งๆ เท่านั้น สุขสันต์พยายามต่อต้าน แต่วิตกกังวลก็มีแผนสำรอง เธอเปิดเผยระบบ บีบอัด ซึ่งเป็นวิธีเก็บอารมณ์เก่าให้พ้นทางคนงานในจิตใจ เข้ามาจับอารมณ์ทั้งห้ายัดใส่ขวดโหลแก้วใสขนาดใหญ่ ที่มีเทปพันรอบ ก่อนจะยิงขวดโหลลงไปตามท่อ ลำธารแห่งจิตสำนึก กลัวเกรงกรีดร้อง โกรธาทุบกระจก แต่ไร้ผล ขวดโหลตกลงสู่เบื้องล่างของจิตใจ พร้อมกับแก่นความรู้สึกตัวตนเก่า ที่วิตกกังวลดึงออกและโยนทิ้งไป อารมณ์ทั้งห้าหนีออกจากขวดโหลได้สำเร็จเมื่อพวกเขาตกลงสู่ซาแคนยอนซึ่งเป็นร่องลึกขนาดใหญ่ที่เกิดจากคำพูดเสียดสีหรือความสงสัยในตนเอง พวกเขาพบว่าวิตกกังวลได้ทำลายท่อเรียกคืนความทรงจำทำให้การกลับศูนย์บัญชาการเป็นไปไม่ได้โดยง่าย พวกเขาต้องเดินทางผ่านพื้นที่ที่ไม่เคยไปมาก่อน เกาะมิตรภาพของไรลี่เริ่มสั่นคลอน เมื่อไรลี่เริ่มห่างเหินจากบรีและเกรซ โกรธาพยายามหาทางลัดผ่านโรงงานแห่งอารมณ์ร้อนแต่ก็ถูกขัดขวางโดยระบบอัตโนมัติของวัยรุ่น ระหว่างทางพวกเขาเข้าไปในพื้นที่มืดมิดที่เรียกว่าห้องนิรภัยแห่งความลับที่ซึ่งความทรงจำที่ไรลี่ไม่ต้องการให้ใครรู้ถูกซ่อนไว้ มันเต็มไปด้วยประตูเรืองแสงที่ล็อกอยู่ ที่นั่นพวกเขาพบกับบิลลี่ตัวละครในจิตใจที่เป็นคนงานที่ดูแลความทรงจำเกี่ยวกับความสนใจแปลกๆของไรลี่ที่เธอเริ่มละอายบิลลี่จำสุขสันต์ได้และมอบเข็มทิศความเชื่อที่ชี้ไปยังแก่นความรู้สึกตัวตนเก่า ที่ถูกทิ้งไว้ในส่วนที่ลึกที่สุดของจิตใจ ภายใต้การควบคุมของวิตกกังวล ไรลี่พยายามทำตัวให้สมบูรณ์แบบเพื่อสร้างความประทับใจให้กับวาเลนติน่าและเพื่อนใหม่ อิจฉาทำให้ไรลี่เลือกเสื้อผ้าที่ไม่ใช่ตัวเอง เบื่อหน่ายทำให้ไรลี่ตอบคำถามเพื่อนรักด้วยท่าทีไม่สนใจ วิตกกังวลทำให้ไรลี่แอบเข้าไปในห้องโค้ชเพื่อดูสมุดบันทึก ซึ่งทำให้ไรลี่ได้รู้ว่าโค้ชยังไม่มั่นใจในตัวเธอ เมื่อไรลี่ถูกจับได้ว่าทำตัวหลุกหลิกและโกหกเพื่อนรักเพื่อรักษาสถานะกับกลุ่มใหม่ ความรู้สึกผิดเข้าครอบงำวิตกกังวลจึงตัดสินใจกำจัดแก่นความรู้สึกตัวตนเก่าโดยการผลักมันออกจากขอบของหลังของจิตใจ ทีมของสุขสันต์ต้องแข่งกับเวลาเพื่อไปถึงหลังของจิตใจ พวกเขาพบแก่นความรู้สึกตัวตนเก่ากำลังกลิ้งลงไปตามภูเขาแห่งความทรงจำที่ไม่ดี สุขสันต์พยายามจับมันไว้ ในที่สุดเศร้าซึงก็ใช้ร่างของเธอรับการกระแทกและช่วยกอบกู้แก่นความรู้สึกตัวตนเก่าไว้ได้ สุขสันต์เห็นความทรงจำดีๆที่เธอเคยทิ้งไว้ ความทรงจำเหล่านั้นไม่ได้ทำให้ไรลี่ล้มเหลวแต่กลับทำให้ไรลี่มีความเห็นอกเห็นใจและกล้าหาญมากขึ้น สุขสันต์ยอมรับว่าการผลักไสความรู้สึกที่ไม่ดีออกไป ทำให้ตัวตนของไรลี่ไม่สมบูรณ์ ในขณะที่เรลี่กำลังเล่นฮอกกี้รอบสุดท้าย ความกดดันทั้งหมดทำให้วิตกกังวลเกิดอาการ พายุความวิตกขึ้นใน เอช คิว เธอหมุนวนอย่างควบคุมไม่ได้ ส่งผลให้ไรลี่เกิดอาการ panic attack และทำผิดพลาดร้ายแรงในสนาม ชนเพื่อนรัก สุขสันต์และเศร้าซึมกลับมาถึง เอช คิว พร้อมกับแก่นความรู้สึกตัวตนเก่า สุขสันต์เห็นความเจ็บปวดในดวงตาของวิตกกังวล เธอยอมรับว่าความวิตกกังวลเกิดจากความปรารถนาดีที่จะปกป้องไรลี่ สุขสันต์และเศร้าซึมร่วมมือกันวางแก่นความรู้สึกตัวตนเก่าที่ซับซ้อนและมีหลากหลายสี กลับเข้าไปในที่ของมันทันที เมื่อแก่นความรู้สึกตัวตนกลับมา พายุความวิตกก็สงบลง ไรลี่ได้เรียนรู้ที่จะขอโทษอย่างจริงใจกับเพื่อนๆและยอมรับความผิดพลาดที่ค่ายฮอกกี้ เธอไม่จำเป็นต้องทำตัว เจ๋ง เพื่อให้เป็นที่ยอมรับ ที่ศูนย์บัญชาการ วิตกกังวลได้รับตำแหน่งใหม่ที่ทำให้เธอได้เตรียมการแต่ไม่ถึงขั้นบ้าคลั่ง เศร้าซึมและเขินอายคอยให้ความเห็นอกเห็นใจเมื่อไรลี่รู้สึกแย่ และสุขสันต์ยอมรับว่าชีวิตของไรลี่จะไม่สมบูรณ์แบบเหมือนเดิมอีกแล้ว แต่จะเต็มไปด้วยความซับซ้อนและสวยงาม อารมณ์ทั้งเก้าเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสมดุล แก่นความรู้สึกตัวตนของไรลี่สว่างไสวเป็นสีรุ้งที่ซับซ้อน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าตัวตนของไรลี่คือการรวมกันของทุกอารมณ์ ทั้งด้านที่สดใสและด้านที่มืดมิด ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ หนึ่ง ทุกอารมณ์มีความสำคัญ ความสุขไม่ใช่สิ่งเดียวที่จำเป็น แต่ก่อนสุขสันต์คิดว่าต้องมีแต่ความสุขเท่านั้นถึงจะดี แต่พอวิตกกังวลเข้ามาก็ทำให้เห็นว่าเราทุกคนไม่ได้มีแค่ความสุขอย่างเดียว อารมณ์ใหม่ไม่ได้มาเพื่อทำลาย วิตกกังวล อิจฉา เบื่อหน่าย และเขินอายอาจจะทำให้รู้สึกแย่ แต่มันก็พยายามจะช่วยเราในแบบของมัน เช่นวิตกกังวลก็แค่อยากให้เราเตรียมพร้อม บทเรียน เราไม่จำเป็นต้องรู้สึกดีอยู่ตลอดเวลา ความเศร้าช่วยให้เราได้รับการปลอบโยน ความกลัวช่วยให้เราปลอดภัย และความวิตกกังวลก็ช่วยให้เราวางแผนได้ดีขึ้น ทุกอารมณ์คือเพื่อนร่วมทีมที่สำคัญ สอง ความผิดพลาดทำให้เราเติบโต อย่าโยนความทรงจำทิ้ง สุขสันต์เคยพยายามซ่อนความทรงจำที่น่าอายหรือน่าเศร้าไว้ในหลังของจิตใจ แต่สุดท้ายก็รู้ว่าความผิดพลาดคือส่วนหนึ่งของเรา ความทรงจำแย่ๆหรือความผิดพลาดที่เรลี่ทำไม่ได้ทำให้เธอเป็นคนไม่ดี แต่มันทำให้เธอได้เรียนรู้ที่จะขอโทษและเห็นใจคนอื่น บทเรียน เราทุกคนทำผิดพลาดได้ ไม่ต้องกลัวที่จะล้ม ไม่ต้องกลัวที่จะทำอะไรพัง เพราะสิ่งเหล่านั้นจะถูกถักทอเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งและซับซ้อนของเรา สาม ตัวตนที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ตัวตนของเราไม่ใช่แค่สีเดียว วิตกกังวลพยายามสร้าง ตัวตนใหม่ ที่สมบูรณ์แบบเพื่อให้เรลี่เข้ากับกลุ่มคน เจ๋งๆ ได้ แต่ตัวตนนั้นกลับทำให้เรลี่รู้สึกแย่กับตัวเอง ตัวตนที่แท้จริงคือทุกสิ่งรวมกัน แก่นความรู้สึกตัวตนที่แท้จริงของเรลี่ไม่ใช่สีเหลืองสดใสอย่างเดียว แต่เป็นสีรุ้งที่ผสมกัน ทั้งความสุข ความผิดพลาด ความเศร้า ความวิตกกังวล และความกล้าหาญ บทเรียน เราไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่นเพื่อให้ใครมารัก การเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ ทั้งส่วนที่ยุ่งเหยิง ส่วนที่ตลก ส่วนที่อาย และส่วนที่สดใส คือสิ่งที่สวยงามและทำให้เรามีเอกลักษณ์ที่สุด จำไว้เสมอว่า มันโอเคที่จะรู้สึกว่าชีวิตยุ่งเหยิงและวุ่นวาย เพราะการรู้สึกทุกอย่างนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เราเป็นคน